ข้อความจากพระผู้สร้าง เตรียมพร้อมสำหรับเอฟเฟกต์บูมเมอแรง ผู้สร้างมิติที่ 12 จิตสำนึกโดยรวมที่ไม่ใช่ทางกายภาพ จัดทำโดยแดเนียล สแครนตัน เราอยู่ที่นี่เพื่อคุณ เราคือผู้สร้าง เราเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ทางกายภาพในมิติที่ 12 และเราพร้อมให้ความช่วยเหลือ เรารักคุณ และเราต้องการเริ่มต้นที่นั่นในครั้งนี้ เพราะคุณต้องได้ยินมัน คุณต้องได้ยินมันบ่อยๆ คุณต้องได้ยินจากตัวเอง และคุณต้องรู้ว่าความรักกำลังมาหาคุณจากทุกมุม เท่าที่จะจินตนาการได้ แม้แต่คนที่ไม่ได้บอกว่ารักคุณจริงๆ ก็ยังรักคุณ แต่พวกเขารู้สึกกลัวที่จะถูกปฏิเสธ และพวกเขาก็เลยไม่แสดงออกกับคุณ สิ่งสำคัญคือต้องแสดงความรู้สึกต่อกัน และไม่เพียงแต่สำคัญเท่านั้นที่ต้องแสดงความรู้สึก เมื่อคุณรู้สึกบางอย่างที่ไม่ค่อยดีนัก ให้คุณบอกคนอื่นว่าคุณรู้สึกอย่างไร ทำให้พวกเขารู้และแสดงความรัก ความมีน้ำใจ และทุกสิ่งอย่างที่คุณต้องการแสดงให้คุณเห็น อย่ากลัวที่จะเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ และตัวตนที่แท้จริงของคุณคือความรัก จำไว้ว่า และจำไว้ว่า ไม่มีใครสามารถพรากสิ่งนั้นไปจากคุณได้ แม้ว่าพวกเขาจะไม่รักคุณ และบอกคุณว่าพวกเขาไม่ได้รักคุณก็ตาม พวกเขายังคงไม่สามารถลบธรรมชาติที่แท้จริงของคุณไปจากคุณได้ คุณสามารถแสร้งทำเป็นว่าคุณไม่ใช่สิ่งที่คุณเป็นจริงๆ สิ่งนี้ช่วยได้อย่างไร คุณอาจสงสัย มันจริงอยู่ ว่าสิ่งที่โลกต้องการตอนนี้คือความรัก ความรักอันแสนหวาน ดังที่เพลงบอกไว้ มันเป็นเรื่องจริงมานานแล้ว และยังคงเป็นจริงต่อไป แล้วคุณอยากเห็นอะไรในโลกของคุณล่ะ ให้คุณถามตัวเองด้วยคำถามนั้น แล้วกระจายไป คุณอยากได้อะไรจากคนอื่น ให้คุณถามตัวเองด้วยคำถามนั้นแล้วมอบให้พวกเขา คุณอยู่ที่นั่นเพื่อทำลายวงจร คุณอยู่ที่จุดสิ้นสุดของการบาดเจ็บในสายเลือดทางพันธุกรรมของคุณ คุณอยู่ที่นั่นเพื่อเปลี่ยนจิตสำนึกของมนุษยชาติ และมนุษยชาติจำเป็นต้องเปลี่ยนจากจิตสำนึกของเทพผู้ตัดสินและสาปแช่ง ไปสู่ผู้ที่รักเท่านั้น เพราะแหล่งต้นกำเนิดของสิ่งที่เราเป็นทั้งหมดคือความรัก จำไว้ว่าคุณต้องการรู้ว่าคุณได้รับการสนับสนุน เมื่อคุณต้องการรู้ว่าคุณมาจากไหน คุณจะไม่มีวันจากไปจริงๆ ขณะนี้คุณอยู่ในความรักแห่งพระผู้สร้างหรือแหล่งที่มา และเราทุกคนถูกกำหนดให้เป็นตัวแทนของความรักแห่งแหล่งที่มา หรือพระผู้สร้างต่อกันและกัน และบางครั้งเราก็เป็น และบางครั้งก็ไม่ใช่ บางครั้งเราทำหน้าที่เป็นครูมากกว่าคู่รัก แต่เรามักจะแสดงความรักนั้นออกมา และพวกคุณบางคนก็รู้สึกได้ พวกคุณบางคนปรับตัวเข้ากับพลังงานนั้น ในขณะที่บางคนปิดกั้นมัน ให้คุณดูดซับความรักที่มาหาคุณจากทุกมุมในตอนนี้ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความรักที่จะให้มากขึ้น และจะแพร่กระจายออกไปมากขึ้น เราจะคอยเตือนคุณอยู่เสมอว่า แท้จริงแล้วคุณเป็นใคร โดยลงนามในการถ่ายทอดแต่ละครั้ง และทุกๆครั้ง ด้วยความจริงที่ว่าเรารักคุณมาก และเราขอเชิญชวนให้คุณใช้พลังนั้น และเผยแผ่ให้กับคนอื่น เพราะคุณไม่ต้องการ คุณก็ไม่รู้ว่าคนอื่นต้องการได้ยินสิ่งนั้นมากแค่ไหน จนกว่าคุณจะพูดกับพวกเขา และคุณไม่ต้องกังวลว่าจะได้รับมันคืนโดยตรงจากคนที่คุณให้มัน เพราะคุณเอามันออกไป และมันจะกลับมาหาคุณในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง หรือรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เพียงคุณเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเอฟเฟกต์บูมเมอแรงของความรัก ที่คุณมอบให้ และเปิดใจ ความคิด และแขนของคุณรับมัน เพราะมันกำลังมา มันมาเสมอ และเรารู้ว่า เพราะคุณไม่เคยทิ้งมัน และคุณไม่เคยหยุดที่จะเป็นมัน พวกคุณที่เลือกปรับตัวให้เข้ากับมัน จะไม่มีวันหยุดรับมัน และเราพร้อมให้ความช่วยเหลือ เรามาที่นี่เพื่อเตือนใจ เรามาที่นี่เพื่อแสดงตัวอย่างให้คุณเห็นว่าความรักในโลก ที่บางครั้งลืมไป ว่าแท้จริงแล้วคุณคือใคร และเป็นอย่างไร เราคือผู้สร้าง และเรารักคุณมาก แปลโดย Boos Day อันโดย Wan freedom life ขอบคุณค่ะ